กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้านายคนหนึ่งอยากทดสอบไหวพริบของลูกน้อง ก็คนจึงยื่นโจทย์ประหลาดให้ว่า เอาหวีเหล่านี้ไป นำไปขายให้กับพระภิกษุให้ได้ ลูกน้องทั้งหกคนต่างงงงวย เพราะพระภิกษุไม่มีผมแล้วจะเอาหวีไปทำไมกัน แต่ถึงอย่างนั้น แต่ละคนก็ออกเดินทางพร้อมหวีในมือและกลับมาด้วยเรื่องราวที่ต่างกันไป คนที่หนึ่งผู้ยอมแพ้แต่ต้นทาง เขาบ่นพึมพำเจ้านายบ้าหรือไง พระหัวโล้นหมดแล้วจะเอาหวีไปขายทำไม แล้วก็หันหลังไปดื่มเหล้านอนหลับและกลับมารายงานเจ้านายว่าขายไม่ได้ครับ เจ้านายเพียงยิ้มบางๆเหมือนจะบอกว่าเรื่องนี้ข้าก็รู้อยู่แล้วล่ะ คนที่สองไปขายด้วยความสงสาร เขาไปหาพระแล้วเล่าเรื่องทุกข์ร้อน ถ้าขายไม่ได้ผมคงตกงาน ขอท่านช่วยซื้อสักอันเถอะ พระได้ฟังแล้วเกิดเมตตาจึงหยิบเงินซื้อไว้หนึ่งอัน นี่คือการขายที่ได้เพราะความสงสาร ไม่ใช่เพราะคุณค่าของหวี คนที่สามเขามองเห็นประโยชน์เขาสังเกตเห็นคนที่มาทำบุญผมพายุ่งเหยิงจึงกล่าวกับพระว่าถ้าวัดมีหวีไว้ให้ญาติโยมหวีผมให้เรียบร้อยก่อนกราบพระ นั่นคือการแสดงความเคารพที่แท้จริง พระเห็นด้วยจึงซื้อหวีไว้10 อัน คนที่สี่ผู้คิดแทนวัดเขาเสนอว่า ถ้าวัดมีหวีไว้เป็นของกำนันแจกผู้มากราบไหว้ก็จะยิ่งสร้างศรัทธาพระพิจารณาแล้วเห็นด้วยซื้อไว้ ถึง100 อัน คนที่ห้าผู้เปลี่ยนหวีให้มีคุณค่าทางธรรมเขาเอ่ยว่าถ้าแกสลักคำสอนลงบนหวีแล้วมอบให้ผู้ศรัทธา ก็จะได้ทั้งของใช้และธรรมะติดตัวกลับไป พระยิ้มกว้างซื้อไว้ถึง 1,000 อัน คนที่หก ผู้แปรเปลี่ยนหวีเป็นของวิเศษ เขากล่าวเบาๆ ว่าถ้าท่านปลุกเสกหวีเหล่านี้ให้เป็นเครื่องคุ้มครอง จะกลายเป็นการทำบุญและเผยแผ่ชื่อเสียงวัด ญาติโยมจะได้ทั้งศรัทธา ทั้งสิ่งมงคลกลับไป พระได้ยินแล้วพนมมือสาธุทันที ซื้อไว้ 10,000 อัน และตั้งชื่อว่าหวีสั่งสมความดี หวีคุ้มครองปลอดภัย หวีธรรมดาจึงกลายเป็นเครื่องรางยอดนิยมในเวลาไม่นาน บทสรุปของนิทาน คนแรกยอมแพ้เพราะติดกรอบความคิดเดิมๆ คนที่สองขายด้วยความสงสาร ซึ่งอยู่ได้ไม่นาน คนที่สามและสี่คิดเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น จึงได้ผลตอบแทนที่มากขึ้น คนที่ห้าสร้างคุณค่าทางจิตใจให้สินค้า คนที่หกพลิกของธรรมดาให้กลายเป็นของวิเศษ นิทานเรื่องนี้สอนเรารู้ว่าโจทย์ยากแค่ไหน ก็ยังมีหลายหนทางแก้ไขได้ หากเราไม่หยุดที่คำว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ลองคิดให้กว้างและลึก บางทีผลลัพธ์อาจยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดไว้เสียอีก